สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูยุ้งข้าวของเรากันนะครับ พอดีวันนี้ข้าวที่บ้านหมดแล้วนะครับ เราจะเอาข้าวไปสีนะครับ นี่ข้าวในยุ้งข้าว เดี๋ยวเราจะใส่กระสอบไปสีสักหนึ่งกระสอบนะครับ ได้ข้าวมาแล้วนะครับหนึ่งกระสอบ นี่เป็นข้าวดอยนะครับ เมล็ดจะสั้นๆหน่อย เดี๋ยวเราไปสีกันนะครับ ที่บ้านยายใกล้ๆนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปสีข้าวกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ โรงสีของเรา นี่นะครับ โรงสีของน้านะครับ เป็นโรงสีเล็กๆ เดี๋ยวเราจะมาสีข้าวกันนะครับ เตรียมก่อน นี่เป็นข้าวดอยนะครับ ผมก็จะใส่ไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เรามาดูเมล็ดข้าวกันนะครับ ดูนะครับทุกคน อันนี้เป็นข้าวดอยนะครับ คล้ายๆข้าวญี่ปุ่น โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราเอามาเมื่อกี้นะครับ ในการสีข้าวนะครับ มีให้เลือก2อย่างก็คือ ถ้าเราไม่เอาแกลบเนี่ยเราก็เอาข้าวสารไปได้หมดเลย แต่ถ้าเราเอาแกลบด้วยอ่ะข้าวสารก็คือ1ถังนี่เขาจะเอา1ลิตรข้าวเปลือกเต็ม1กระบุงเนี่ยเขาจะเอาข้าวสาร1ลิตร ถ้าข้าวเปลือก2เขาก็จะเอา2ลิตรนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นยายของเรานะครับ ยายก็กินข้าวด้วยกันกับเรา ยายบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็คือปกติยายบางทีก็มากินข้าวด้วยกันนะครับ ก็เลยไม่คิดค่าสีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นนะครับ เขาก็จะคิดค่าสีนะครับ ดูนะครับ ความสวยงามของข้าว ครับ แค่นี้เราก็มีข้าวกินแล้วนะครับ ปลูกเอง สีเอง แล้วก็กินเองนะครับ แค่มีข้าวแค่นี้ก็สุขใจแล้ว เมื่อก่อนเขาบอกว่าคนที่มีข้าวก็คือคนที่มีกินก็คือคนที่รวยแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินทองทรัพย์สินมากมายสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ นี่แค่นี้ก็มีข้าวกินไปอีกหลายวันนะครับ กลับบ้านกันนะครับเพื่อนๆ ได้ข้าวสารมาละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ